พี่น้องป้องไป เอาเดี๋ยวรอ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง น้องเบิ่งยายบนอ้วนขึ้น อาบน้ำแล้วพี่น้องอาบน้ำแบบ ทาแป้งแล้วแล้วเบิ่งผิว อัน หน้าตา บอกเลยว่าหน้าตายายบนตอนนี้กำลังเต่งตึง <laughs> เต่งตึงย้อนหยังเต่งตึงย้อนว่าอ้วนขึ้นไงพี่น้องอ้วนขึ้น นี่บ่ติดขนตาพี่น้อง บ่ติดติดขนตา ทาแป้งธรรมดา ทาครีม ทาครีมแล้วก็ ทาแป้งทับหน่อยนึงน้อง ถ้าจะออกแดดยายบนแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ สลัครีมเลยเป็นเบิด บ่เพียบบ่พร้อมเนาะ ตัวนี้
ก็เอาให้หมดแล้ว
นะคะพี่น้อง ยายบนใช้ครีมแตงโมกันแดดรองพื้นกันแดดเซเว่นอันของเซเว่นเด้พี่น้องนี่
ไทย
เนี่ยเห็นปะ ตัวนี้เลยเนี่ย อันนี้จะมาเผยเคล็ดลับให้ฟัง ที่ยายบนออกแดดออกหน้าไปใส่เห็ดไห้เห็ดหน้า ตลอดเนี่ยยายบนจะใช้ครีมรองพื้นกันแดดตัวนี้เด้อพี่น้อง
เรียน
ที่อยู่บ้านอ่ะบ่ได้ใส่อีหยังมากมายเด้ จะใช้ครีม รองพื้นกันแดดตัวนี้เลยแตงโมนี่ไปหาซื้อได้นี่ ตามเซเว่นนี่เยอะแยะนะพี่น้องนะ เออก้อนสีออกแดดออกนาย ก้อนสีออกแดดออกนายไป ให้ไปหน้าหรือว่าไปใส่ก็แล้วแต่นะคะเนี่ยถ้าโดนแดดเนี่ย เฮาเฮาทาครีมอ่ะโอเคทาครีมตัวที่ยายบนเอามาขายเนี่ยเอามาใส่แล้วขายให้เพื่อนๆเนี่ย ใช้ตัวนี้ด้วยควบคู่กันไปนะคะตัวนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืนพี่น้องแพ็กเกจของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเนื้อครีมจะเป็นสีเหลือง เหลืองขมิ้นเพราะมันเป็นครีมขมิ้นพี่น้องกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมมากเลยตัวนี้เนาะ บรรจุในกล่องแบบนี้นะคะเขาจะนี่
สาม
เออเป็นของจริงของแท้นี่แบรนด์ของเขานะคะพี่น้องมี ออยมีวันเดือนปีผลิตเรียบร้อยนะคะอยู่ในนี่เด้อ ฮะละพี่น้อง เนี่ยที่ยายบนใส่ที่ยายบนที่ทุกคนถามว่ายายบนไปทำอะไรมาทำไมหน้าสวยขึ้นทำไมหน้าเด้งขึ้นทำไม เอ่อ ดูอ่อนเยาว์ลง สวยขึ้นว่าสั่นว่าเออยายบนก็ ยายบนก็สังเกตจากของที่ดอกอืมนะตามนั้นหมดไปแล้วนะคะพี่น้อง ที่ยายบนสั่งมาน่ะ สามโหล สามโหลหมดไปเรียบร้อย คนละสองละสองละสองยายบนให้คนละสองเลยพี่น้อง ยายบนให้แค่คนละสองละสองเท่านั้น เพราะว่าเพราะว่ามันมีแค่นี้แล้วผู้ใดทดลองใส่ นะคะทดลองใช้สองกล่องสองกล่องสองตลับสองตลับเนี่ย ถ้าถูกแล้วอ่ะเจ้าหน้าใสขึ้นหน้าขาวขึ้น เจ้าจะเผาลงก็ได้นะคะทาน้อยน้อยลงแล้วก็ ทาหน่อยน้อยลงละกันใส่ครีมรองพื้นหรือว่าครีมบำรุงผิวอย่างอื่นนะคะมาบำรุงไว้ แล้วใช้ตัวนี้น้อยลงนะคะวันเว้นวันก็ได้ถ้าใส่เบิดสองตลับแล้วบ่มีบ่มีบอลสิไปซื้อเยบนก็บ่อยากให้ไปซื้อตามตามตลาดตามอีหยังทั่วๆไปดอกพี่น้องเพราะว่าของเลียนแบบมันหลายเด้อของเลียนแบบเยอะแล้วครีมขมิ้นเนี่ยบ่แม่นว่ามียี่ห้อเดียวนะคำว่าครีมขมิ้นมีหลายยี่ห้อมีหลายแบบหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ต้องสังเกตให้ดีของเรานี่คือเป็นครีม herbal ขมิ้นนะคะขมิ้น herbal อ่ะนั่นล่ะคันอยากได้ของจริงของแท้ยายบนได้มาจากไสยายบนได้มาจากตัวแทนของ บริษัทนะคะของโรงงานที่ผลิตเลยจากภาคใต้เด้อค่ะเด้อของจากของจากภาคใต้ดีดีว่ามันของอยู่ในไทยว่ามันของอยู่ในอ่ากรุงเทพหรือในอีสานเขาเด้อยู่ภาคใต้นะคะนี่โรงงานเพิ่นบัดนี้ ถ้าผู้ใดสนใจใส่ถือแล้วติดต่อยายบนได้นะคะหรือจะ อ่ายายบนให้เบอร์ของลูกสาวยายบนไปนั่นทุกคนก็ สามารถแอด หรือทักไปทาง ทางอ่าไลน์หรือว่าทางอะไรทางเบอร์ทางหยังของลูกสาวใดหรือบ่สะดวกก็ทักมาหายายบนได้คือเก่านะคะยายบนจะส่งออเดอร์ให้สำหรับมื้อนี้สองเซตสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ สองเซตสุดท้าย คนละสองชุดนะคนละสองตลับไปแล้วนะคะเหลืออยู่อันเดียวคอรอ เหลืออยู่ตลับเดียวคอรอนะตอนนี้เนาะ เพราะว่ายายบนส่งไปให้ลูกนะโหลหนึ่งกล่องหนึ่งมันจะเป็นกล่องแบบนี้พี่น้อง กล่องของเขาจะมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยกล่องของกล่องของเขาจะมาแบบนี้หนึ่งกล่องนี้บรรจุอยู่หนึ่งโหล หนึ่งกล่องบรรจุอยู่หนึ่งโหลพี่น้อง อันนี้กล่องเปล่ามันดอกยายบนส่งเบิดแล้ว ยายบนเบิดไปแล้วสามสั่งอีกตอนนี้สั่งอีกสองเป็นห้าบ่พอกันนะคะหกเจ็ดกับของเพื่อนเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วจักใส่ดีบ่ใส่ดีสิพากันตุนไว้เสียวไปเมืองนอกน้ำสเลว่าฮันละบัดนี้ คันผู้ใดใส่ถือคันผู้ใดใส่เลี้ยว ติดต่อสอบถามมาอย่าไปหาซื้อน้ำทองตลาดอย่าไปหาซื้อน้ำตลาดนัดที่เขาว่างขายมันบ่แม่นตัวนี้ดอกพี่น้องมันบ่แม่นตัวนี้นะคะเนี่ยตัวนี้มันจะมีจากตัวแทนจำหน่ายนะคะเขาจะซื้อจากตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะคะ นี่แหละ
ทุกวัน
บางคน บางคนว่าใส่แล้วเวลาเศร้าใส่หน้าดำก็เก่า ใช่มันบางพี่น้องเพราะว่า
ใครที่เสีย
หน้าเฮาใส่ครีมเฮาใส่หยังแล้วมัน
ไป
มันปรับสภาพผิวบางแล้วใสแล้ว เฮาก็ต้องถนอมก่อนจะออกแดดเราต้องใช้ครีมกันแดดครีมถนอมผิวครีมบำรุงผิวสักก่อนทุกคนทุกยี่ห้อทุกเครื่องสำอางนะคะไม่มีว่าใช้แล้วถาวรขาวแล้วถาวรมันต้อง กลับมาดำคือเก่าขนเฮาบ่รักษารักษาครั้งเดียวจบตลอดชีวิตเป็นไปบ่ได้พี่น้องเป็นไปบ่ได้
ไป
เนาะอ่ะ ยายบลอ้วนขึ้นหลายพี่น้องเอาซ้ำนี่เดี๋ยวยายบลไปเฮ็ดแนวกินก่อน ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามได้
และ
อันเออเออมื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่ยายบลมาเว้าเรื่องคลิป
และไป
เล่าเรื่องจะไปต่อหรือสิพอซ้ำนี่แม่นบ่สำหรับน้องที่ อ่าเพิ่นโทรมาปรึกษามาถามยายบลน่ะ
ไป ที่
ว่าสิไปไปต่อหรือพอซ้ำนี่
ได้คะแนน
บัดนี้ยายบลก็เลยแนะนำในการคบกับฝอเดทกับฝอ ว่าเฮา สิเดทกันแล้วเฮาสิสังเกตแบบใดตัดสินใจจั่งใดเนาะ
คะแนน ก็
อัน ก็มีหลายหลายหลายคอมเมนต์นะคะที่แนะนำแล้วก็แสดงความคิดเห็น ต่างๆนานานะคะต่างๆนานาแต่มันก็มีอีกบางคอมเมนต์นะคะที่เม่นเข้ามาแล้วเหมือนกับ เหมือนกับว่า เรายายบลไปอ่านมาแล้วไปอ่านไปอ่านมาแล้วมันมันมันมีความรู้สึกที่ว่า
ไป
ผู้หญิงไทยเห็นแก่ตัวมากไปไหม
ที่
ผู้หญิงไทยเห็นแก่ตัวมากไปไหมอันอันเรื่องที่ว่า เราเดินสายฝอเราเราจะหาผัวฝรั่งทั้งที เราต้องเอาให้ดีต้องเอาให้รวยต้องมีรถมีบ้านมีที่ดินไว้ไว้อ่าเขาเอิ้นว่าหยังก่อน ไว้ปรนเปรอความสุข
ประมาณ
ให้เฮาในในบั้นปลายชีวิตเราเหนื่อยเราลำบากมามากแล้วบั้นปลายของชีวิตเฮาต้อง เรามีผัวฝรั่งทั้งทีเราต้องมีรถมีบ้านมีที่นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างเพื่ออำนวยความสะดวกให้เฮาในบั้นปลายชีวิต
ก็อยู่
เออเอ๊บนเอ๊บนคิดบ้างแล้วมันเหมือนกับว่า
ก็อยู่ด้วยกัน
เราเป็นผู้หญิงไทยที่เห็นแก่ตัวไหมก็บ่ได้เห็นแก่ตัวหรอกเนาะถ้ามองไปอีกแบบนึงแต่ว่า ความคิดของยายบลนะ นะพี่น้องความคิดของยายบลยายบลคิดว่า ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้มั้ง บ่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้บ่ ที่ว่า ถ้าเราได้ผัวฝรั่งเราต้องมีเราต้องรวยเราต้องมีรถมีบ้านมีที่มีทุกอย่างมีเงินนั่งกินนอนกินสุขสบายในบั้นปลายชีวิต ยายบลก็เลยว่า ยายบลบ่ต้องการถึงขนาดนั้นก็ได้มั้งเอาชอบเอาแค่ว่า เขา support หรือดูแลเราได้ในระดับหนึ่งให้เฮามีกินมีใช้บ่เป็นหนี้เป็นสินอยู่แล้วอยู่ด้วยแล้วสบายใจ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ บ่เงินทองบ่ขาดมือน่ะแหมพี่น้องบ่ได้แล่นอ่าขึ้นเฮียนสูงลงเฮียนต่ำหยิบยืมมามาใช้ เออซ้ำผัวข่อยส่งมา
ที่
ซ้ำข่อยมีเงินให้ข่อยยืมก่อนแน่ อันนี้บ่บ่บ่ถึงบ่ถึงกับขนาดนี้แล้วก็บ่ บ่ให้รวยถึงกับว่ากูต้องมีรถมีบ้านไปไหนมีรถนั่งอ่านอนห้องแอร์โน่นนี่นั่น แบบสบายแบบเป็น เขาเรียกว่าอย่างอ่ะคุณนายหรือว่าคุณหญิงเลยอ่ะก็ก็บ่ใช่ขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอ๊ะบนก็เลยมามองว่าเอ๊ะ ถ้าถ้าเฮาเฮาบ่เดินสายฝอแล้วเฮาคิดขนาดนั้น
สวัสดีค่ะที่ที่เขียนว่า
ต้องการขนาดนั้น มันคงบ่ใช่มั้งบางคนฝรั่งเขากับ
อ่า ที่เข้าสอบสามครั้งแล้วก็มีใบ
เนาะ ฝรั่งเขาก็บ่ได้รวยพี่น้อง
ใบที่สอง
ฝรั่งเขาก็บ่ได้รวย ฝรั่งเขาก็บ่ได้มีเงินมีทองขนาดนั้นแล้วฝรั่งเขาก็ไม่ได้รวยทุกคน
แล้วก็มันมีใบอีกใบหนึ่ง ที่เรียนอยู่ที่เยอรมันอีกใบหนึ่งที่เอามาด้วย
แล้วก็ บุญวาสนาของคนเฮามันก็บ่เท่ากัน
แต่
เอาพี่น้องมีสายเขาเอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นว่า
เพราะว่า ถ้ามันไม่ลาออกจะนั่งรถไปที่หลังอยู่แล้วแต่ถ้าสอบไม่ได้ก็กลับไปเรียน
ตามนี้เลยแล้วกันนะคะ เอาตัดสายไปละแม่นผู้ใดเนาะบัด
ได้ ได้ ก็เลย
หั่นละพี่น้องกาคันผู้ใดสิเดินสายฝอคันผู้ใดสิเอาผัวฝรั่งก็คิดตรงนี้นิดนึงนะคะอย่าไปเรียกร้องอะไรมากมาย
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ลาออก สมมติว่าเราเรียนไม่ได้
เอาพอประมาณนะคะเพราะว่าฝรั่งเขาก็ทำมาหากินเขาก็มีลูกมีเต้าเขาก็มีครอบครัวของเขาคือกัน
ก็สอบไม่ได้สามครั้ง สามครั้งไม่ ก็กลับไป
เขามาดูแลเฮาได้ระดับหนึ่งก็โอเคนะคะแต่ว่าบุญวาสนาของคนเฮามันบ่เท่ากันนะคะพี่น้องเนาะเอาส่ำนั้นล่ะ
อย่างนั้นเลยจะ
คิดเอา หาเอา
ขอ
อยากได้แบบใด
เพราะว่า
เลือกเอาแม่นบ่พี่น้องยายบลก็ได้ส่ำนี้ล่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ